อ่าแล้ว ทางสถาบันเนี่ย ได้ไปคุยกับ สภากับรัฐบาลมานานแล้วแหละออก ร่างมาว่า สิทธิ์เนี้ยเป็นสิทธิ์ของคนไทยนะครับสามารถใช้ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และฟรี เคยได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ่าแต่มันในการฟรีมันต้องมีระบบการเช็ค นะครับมันก็มีระบบการเช็คอ่ะเดี๋ยวให้ดูวิดีโอ อันนี้เป็นของท่านเลขาคนเก่า นะครับ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่ง
อันนี้
นี่ไง ฉุกเฉินวิกฤตนี่
อ่าเขาเรียกสิทธิ์ ยูเซ
หากชีวิตคุณอยู่ในขั้นวิกฤตระหว่างเส้นแบ่งของความเป็นความตาย เส้นประสาทที่อาจขาดลงได้
อ่าเคยได้ยินไหมครับ พอเคยได้ยินไหม
หากไม่ได้รับการรักษาที่ทัน
เคยได้ยินค่ะ
อ่า
ท่วงที
แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เพราะบางคนเป็นสิทธิข้าราชการก็ใช้สิทธิข้าราชการเลยแต่ประชาชนทั่วไปครับ
ข้อควรรู้ก่อนใช้สิทธิ์เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต หลังจากที่คณะรัฐมนตรี
เนาะเผื่อมี
มีมติเห็นชอบด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ
พี่ข้างบ้านหรือคนข้างบ้านเข้าโรงพยาบาล
เงื่อนไขการกำหนดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเมื่อวันที่ยี่สิบแปด
นะครับ อันนี้สิทธินี้ สังเกต
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ปี
ที่ผ่านมา
นะครับนานแล้วนะ
วันนี้
นี่จะเข้ากี่ปีแล้ว
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.
นี่หกแปด แปดปีแล้ว ที่เราไม่เคยคุยเรื่องสิทธิพวกนี้
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมให้บริการประชาชนอย่างเต็มรูปแบบกับนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต
อ่า นี่ นี่ครับ
มีสิทธิ์ทุกที่หรือที่เรียกว่า ยูเซฟ
อ่าแต่มันมีห้าหกกลุ่มโรค
โดยมีศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตหรือสคสสพช.ขึ้น
นะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและโรงพยาบาลเอกชน
นี่นี่ระบบเขาเลยระบบหลังบ้าน
ในกรณีมีปัญหาในการคัดแยกกลุ่มอาการของผู้ป่วยฉุกเฉินซึ่งประชาชนและโรงพยาบาลสามารถโทรเข้ามาได้ที่
นี่เบอร์
ศูนย์สอง แปดเจ็ดสองหนึ่งหกหกเก้า
นะเผื่อเราสงสัย
ที่คอยให้บริการตลอด
เนาะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมประเมินภาวะฉุกเฉินของผู้ป่วยภายใน สิบห้า นาทีโดยคำวินิจฉัยของแพทย์ประจำศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติให้ถึงเป็นที่สุด
เห็นไหมครับ แต่ก็ต้อง เป็นคำสั่งของแพทย์อยู่ดี นะครับเพราะว่าแพทย์ต้องดูว่ามันวิกฤตจริงไหม นะครับ
โครงการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่
อ่านี่นี่เป็นเลขาคนเก่าเมื่อกี้ก็คนเก่า
จะทำให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
นะครับ
และลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการรักษาพยาบาล โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เข้ารับการรักษาจนพ้นภาวะวิกฤต
อ่า
ทั้งนี้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบสองชั่วโมง
เห็นไหม อ่ามันแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมง
หลังจากที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
นะครับ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ศูนย์ได้เริ่มการทำงานอย่างเป็นระบบ และได้ประสานการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต โดยมีหลักเกณฑ์ในการคุ้มครองสิทธิ์ดังนี้
อ่า
เป็นผู้มีสิทธิประกันสุขภาพในการดูแลของทุกกองทุนทั่วประเทศไทย
ครอบคลุมอยู่แล้ว นะครับมันครอบคลุมอยู่แล้ว
โดยมีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.เป็นผู้ดำเนินการ Clearing House ให้แต่ละกองทุน ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสามารถเข้าโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน
อ่าสำคัญ
ที่ใกล้ที่สุดเพื่อความรวดเร็วในการได้รับการรักษา
นี่สำคัญเลย นะครับ
เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตที่คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินกำหนด
เน้นย้ำว่าวิกฤตนะครับวิกฤตฉุกเฉินจริง
แนวทางการปฏิบัติในการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ๆอ่านี่มีแนวทาง นะครับ
โรงพยาบาลประเมินอาการและคัดแยกระดับความฉุกเฉินในโปรแกรม Pre-Authorization ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า มันมีโปรแกรมอยู่ นะครับเวลาเราเข้าไปปุ๊บคุณหมอก็จะดีเทคเลย
ศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
นะครับ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูล
อ่า
กรณีเข้าเกณฑ์ฉุกเฉินวิกฤต จะได้รับความคุ้มครองตามสิทธิ์
อ่ามันก็มีการ เกณฑ์
ยูเซฟทันที
นะครับ
โดยกองทุนเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล จนถึงเวลาที่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย
อ่า นะครับ
แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
กรณีไม่เข้าเกณฑ์ฉุกเฉินวิกฤต
นะครับ
ผู้ป่วยสามารถย้ายไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์
อ่า
หรือรักษาต่อได้ โดยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง
ใช่
เจ็บป่วยฉุกเฉินแค่ไหน
อ่าเรามาดูกันว่าว่าแค่ไหน
จะใช้สิทธิ์ยูเซฟได้ ตามหลักเกณฑ์คัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน
ที่ถึงใช้สิทธิ์ได้ นะครับ
ที่คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินหรือกพช.กำหนด
มันจะแบ่งเป็นหกกลุ่ม
ต้องเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ตามหลักเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน สามารถจำแนกได้เป็น หก กลุ่มอาการ คือ หนึ่ง
อ่า
หมดสติ
แน่นอนเลย
ไม่รู้สึกตัว
อันดับแรกเลย
ไม่หายใจ
นะครับ
สอง หายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรง
อ่า มีใครเป็นไหมครับ
หายใจติดขัดมีเสียงดัง
มีไหมมีใครมีญาติเป็นพวกนี้อันตรายนะครับ
สาม ซึมลง
นี่
เหงื่อแตก ตัวเย็น
อันนี้ภาวะช็อก
หรือมีอาการชักร่วม
อ่านี่ภาวะช็อก นะครับนี่
สี่ เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน
กำลังฮิตเลย
รุนแรง
นะครับ
ห้า
อันนี้ยอดฮิต
แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก
นะครับ
พูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วน
มีใครเคยเจอไหมครับคนไข้แบบนี้
หรือชักต่อเนื่องไม่หยุด
นะครับ
หก มีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจ
คืออาการองค์รวม นะครับอันนี้คืออาการองค์รวมเลย
ระบบการไหลเวียนโลหิต และระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้
อ่า
เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่ เพื่อให้เกิดความครอบคลุมผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตทั่วประเทศ และลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการรักษาพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในการเข้าถึงบริการโดยไม่มีเงื่อนไขในการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาล
อ่า ใช้ได้เฉพาะตอนนี้นะครับคนไทย นะครับใช้สิทธิ์ของคนไทย
ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต สามารถโทรศัพท์ผ่านหมายเลขหนึ่งหกหกเก้า
อย่างเดียวก่อน นะครับ
เพื่อรับความช่วยเหลือและการดูแลจากทีมแพทย์หรือพยาบาล ขณะนำส่งโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน
อ่า
ที่อยู่ใกล้ที่สุดได้อย่างปลอดภัย
เน้นย้ำ
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่เข้ารับการรักษาจนพ้นภาวะวิกฤต
ต้องใกล้ที่สุด นะครับ ที่เกิดเหตุ เนาะ
แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
นี่
ศูนย์สองแปดเจ็ดสอง
โทรถามได้นะครับ
หนึ่งหกหกเก้า เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ทุกที่อ่านี่คือคอนเซ็ปต์ของสิทธิ์นี้